ไม่ใช่ญัตติตามข้อบังคับข้อที่41ด้วย เป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญนี่คือความเห็นเราครับเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่าสามารถที่เสนอ กระบวนการนี้ใหม่ได้นะครับ
ก็ขอโทษนะถ้าเกิดผ่านเรื่องญัตติไปได้ถึงการโหวตคุณพิธาเนี่ยคิดว่าคะแนนขนาดไหนถึงจะเปลี่ยนแปลงมาให้เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลแทนได้ครับ
ไม่ได้คิดครับแต่เอาตามถ้อยแถลงของ คุณพิธาและก็ทาง แกนนำร่วมสองพรรคที่เราปรึกษาหารือกันก็ใช้คำว่ามากกว่า 10% ของคะแนนเดิมที่มีอยู่ คะแนนเดิมที่มีอยู่นะครับคิดคณิตศาสตร์ก็324ใช่ไหมครับ 10% ก็บวกอีก32ก็376กับ356ขึ้น ถ้ามากกว่าก็ตีว่า360 360ก็โดยประมาณขนาดนี้นะครับ
เรามีหมุดหมายอะไรไหมคะในการที่จะเดินเข้าไปในสภาวันนี้เรามีหมุดหมายอะไรที่ชัดเจนในฐานะเพื่อไทยไหมคะ
หมุดหมายชัดเจนหมายความว่า
ค่ะในการที่เราจะเดินหน้าในวันนี้ค่ะ
ก็เราสนับสนุนเต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นญัตติใดเนี่ย เราก็สนับสนุนฝ่าย8พรรคร่วมเราเป็นหลักนะครับเช่นญัตติแรกถ้าจะตีความข้อบังคับเนี่ย เรา ก็โหวตว่าการ เสนอผู้ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่บัญญัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 นะครับ ไม่ได้ยึดเอาข้อ 41 มาเป็นหลักในการใช้ในการประชุม อันนี้หนึ่งนะครับสองถ้ามีการโหวต ผู้ซึ่งสมควรที่เราเสนอซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอนะครับ เราก็ มีมติพรรคอย่างชัดเจนว่า141เสียงเนี่ยเราให้ความเห็นชอบ
เรามีแผนสอง
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเอง
ไม่มีครับ
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเองจะมีการพิจารณาเรื่องคำร้องของคุณพิธานะครับทางพรรคเพื่อไทยเองหรือคุณหมอมีความกังวลหรือว่าประเด็นนี้ถูกนำมาพูดคุยกันบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการเสนอชื่อของพิธาในสภาวันนี้ครับ
มีสมาชิกเราสอบถามเรื่องนี้ในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเช่นกันนะครับ ว่า กรณีที่มีคำ มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนอย่างไรนะครับ จะมีผลต่อการโหวต ในวันนี้หรือไม่ผมเองก็ตอบสมาชิกชัดครับว่า ใน กรณีถ้าศาลวินิจฉัยเพียงรับคำร้องยังไม่มีการวินิจฉัย นะครับ เป็นที่สุดเนี่ย เราก็ถือว่าคุณพิธายังมีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม สามารถเสนอชื่อได้ก็ให้ความเห็นชอบได้
คุณหมอคะวันนี้เหมือนสวค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะไม่มีการโหวตเกิดขึ้นในวันนี้เลยอะค่ะทางพรรคหรือ8พรรคมีท่าทีที่จะโต้แย้งยังไงบ้างคะ
หมายความว่าถ้าสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ครับ
ไม่โต้แย้งครับก็เป็นสิทธิของสมาชิกแต่ละท่าน ได้โหวตไม่ได้โหวตถ้าท่านประธานอนุญาตให้ญัตติเรื่องตีความข้อบังคับเข้านะครับ มันก็เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
เราก็ยึดถือตามนั้นถ้าเสียงข้างมากบอกว่า มันเป็นญัตติซ้ำ ถ้าการวินิจฉัยของรัฐสภาเป็นอย่างนั้นเนี่ย ญัตติเสนอวันนี้ก็ไม่ได้รับการโหวต เราก็ต้องยอมรับตรงนั้น
ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วค่ะเสียงที่ออกมาบอกว่าเป็นญัตติซ้ำวันนี้เพื่อไทยพร้อมเสนอชื่อคุณเศรษฐาเลยไหมคะ
ไม่มีแผนการนี้ครับ
คือเหมือนว่าทางสวค่ะท่าทีบอกว่าแม้ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยที่มาจัดตั้งรัฐบาล แต่หากยังมีก้าวไกลอยู่ยังไงก็ไม่โหวตให้ ตรงนี้เป็นอุปสรรคค่ะ เราจะมีคิดยังไงด้วยคะ
ถามว่าคิดอย่างไรเนี่ยจริงๆผมไม่อยากคิดล่วงหน้านะครับ เพียงแต่ก็เป็นความเห็นสวบางท่านบางคน จะเป็นมุมสวทั้งหมดหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ก็เพียงแต่รับฟังครับ
หมายความว่าเพื่อไทยเองมีความสามารถที่จะหาเสียงจากสวได้แม้จะไม่มีแม้ว่ายังคงเดินก้าวไกลไปได้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ต้องรอข้อเท็จจริง ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็รอความเห็นพ้อง ของ8พรรคร่วมเรา นะครับโดยเฉพาะก้าวไกลเองเนี่ยเขามีความเห็นอย่างไร ถ้าเขาทำตามที่คุณพิธาประกาศแถลงไว้มันจึงจะพูดไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ถึงจะตอบได้ว่าเพื่อไทยพร้อมไม่พร้อมเรื่องของการที่จะหาเสียงจากสว
คุณหมอคะในการจะเติมเสียงพรรคที่9กับ10อะค่ะจำเป็นต้องรู้แน่ชัดก่อนไหมคะว่าเพื่อไทยหาเสียงสวได้เท่าไหร่ถึงจะดึงสสพรรคอื่นมาเพิ่ม
ด้วยความเคารพครับเรื่องของพรรคที่9ที่10เนี่ยผมเรียนกับพี่น้องด้วยความเคารพนะ มันเป็นคำถาม ที่ผมตอบคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนถามว่า ถ้าเพื่อไทยได้มาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย และก็ต้องปฏิบัติตาม MOU เดิมตามที่คุณพิธาแถลงไว้เนี่ยครับว่า จะให้พรรคแกนนำพรรคอันดับ2เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในนาม8พรรคร่วมตาม MOU เดิม เขาก็ถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง MOU ไหม จริงๆผมไม่ควรตอบนะแต่ว่าด้วยความที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยผมก็ตอบบอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำใน MOU เดิมเนี่ยมันเขียนทุกอย่างขึ้นด้วยต้นมาก้าวไกลก้าวไกลมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือจะมีการเปลี่ยน MOU
มันมีการเปลี่ยนแปลงผมก็บอกว่า และสิทธิ์ของพรรคแกนนำเนี่ยเขาก็ต้องไปปรึกษาหารือกับ8พรรคร่วมว่าเขามีสิทธิ์ ที่จะหาเสียงเพิ่มได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าเขามีสิทธิ์หาเสียงเพิ่มได้เช่นดึงพรรคที่9ที่10เข้ามาเนี่ย นะครับมันก็ต้องเปลี่ยน MOU ผมตอบทำนองนี้นะครับไม่ได้เป็นลื้อหรือไปปรับ MOU ใดๆ
แต่ว่าในการจะเพิ่ม8 9 10อะค่ะจำเป็นต้องรู้เสียงสวที่พร้อมสนับสนุนแน่ชัดก่อนนะคะค่อยไปหาเสียงจากสภาล่าง
สมมติฐานควรเป็นอย่างนั้นนะครับ
มีโอกาสนะคะจะกลายเป็นรัฐบาลข้ามขั้วจนถึงวันนี้เองค่ะเรายืนยันไหมคะว่า
ยังไม่ตอบในประเด็นนั้นครับ ไม่ตอบว่ามีโอกาสไม่มีโอกาสขอให้ข้อเท็จจริงวันนี้มาปรากฏ ถ้อยแถลงของ8พรรคร่วมปรากฏก่อน ถึงจะไปสร้างโอกาสตรงนั้นหรือไม่สร้างโอกาสตรงนั้นนะครับ
เมื่อคืนมีกระแสข่าวเรื่องพรรคเพื่อไทยติดต่อพรรคสองชาตินะคะเข้ามาร่วมชาติพัฒนากับชาติไทยพัฒนา
ยังไม่มีดำเนินการครับ ผมเน้นย้ำด้วยความเคารพนะครับว่า ตราบใดที่ข้อเท็จจริงเรื่องวันนี้ยังไม่ปรากฏนะครับการ ถ้อยแถลงของพรรคก้าวไกลยังไม่ปรากฏเนี่ยไม่มีคำว่าถ้าครับ